ขอให้ข้า ขอให้ข้าได้อยู่ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ยามเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์อบอุ่นใจ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ ผู้ ผู้เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้า ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ตลอดวันของเรา ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ยามเช้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ พระเจ้าวันนี้เราได้เข้าใจในความรักของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงให้เราชูมือต่อพระเจ้าด้วยกันให้ชีวิตของเราเป็นเช่นนั้น ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นเช่นนั้นพระเจ้า ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าพระเจ้าเราขอต่อพระองค์ให้ชีวิตเราเป็นเช่นนั้น ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภา ยใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าสุดหัวใจของเรา ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่งเอเมน ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารพระเจ้าลูกขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกคน ให้ชีวิตของเขาจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำและชีวิตของเขาจะเป็นลำธารที่หลั่งไหลไปสู่ผู้คนอย่างมากมาย ที่ชีวิตของเราทั้งหลายจะประกาศไปถึงความรักของพระองค์ ความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา ให้ชีวิตของเรา ให้ชีวิตเหมือนลำธารพระเจ้าขอเยี่ยมเยียนพี่น้องทุกคนที่นี่ พระเจ้าสัมผัสเขาทั้งหลาย ให้เขารู้ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยสำหรับชีวิตของเขา พระเจ้าอยากจะปลูกเขาไว้ที่ริมธารน้ำ พระเจ้าอยากจะใช้พี่น้องทุกคนที่นี่ พระเจ้าอยากจะยกชูเราทั้งหลาย ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันขอต่อพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง บอกพระเจ้าเราอยากเป็นชีวิตเช่นนั้น ให้เราได้กลับใจให้เราได้เริ่มต้นใหม่เราไม่อยากเป็นคนเดิมอีกต่อไป เราไม่อยากอีกแล้วพระเจ้าวันนี้เราอยากเป็นชีวิตใหม่ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เพื่อจะประกาศถึงความรักของพระองค์ บอกพระเจ้าว่าเราไม่อยากทำบาปอีกแล้วเราไม่อยากทำผิดต่อพระองค์อีกแล้ว ช่วยเราทั้งหลายให้เราได้เริ่มต้นใหม่กับพระองค์ ให้เราได้อยู่เพื่อพระองค์ให้เราได้ประกาศถึงความรักของพระองค์ ให้เราตกหลุมรักพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นในทุกๆวัน ให้เราเป็นเช่นนั้นและพระเจ้าอยากให้เราเป็นเช่นนั้นพี่น้อง พระเจ้าเรียกท่านมา รู้จักพระองค์เพื่อจะให้อนาคตและชีวิตใหม่กับท่านพระเจ้าเรียกเรามาเพื่อจะยกชูเราเหมือนที่พระเจ้าเรียกสาวกให้ตามพระเยซูเพื่อจะยกชูเขา จากชาวประมงให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า จากคนที่จับปลาให้มาจับคนพระเจ้า จากคนที่ดูเหมือนไร้อนาคตให้มีอนาคต จากคนเก็บภาษีที่ดูเหมือนเป็นคนบาปพระเจ้าให้อนาคตใหม่กับเขา พระเจ้าบอกให้เขาตามพระองค์มาและเช้านี้พระองค์กำลังบอกให้เราตามพระองค์ตามพระองค์มา พระองค์จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพรแล้วลูกขอพระองค์เทพระพรลงมาเหนือพี่น้องคริสตจักร Kingdom of God ทุกคนที่นี่ ขอชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิม ขอชีวิตของเขาจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าขอปกป้องพี่น้องข้าพระองค์ให้ปลอดภัยจากการทดลองทั้งสิ้นทางใดที่ไม่ใช่ลูกขอในนามเยซูขอช่วยเขา ที่นั่งใดที่ไม่ใช่ขอเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาใหม่พระเจ้า สิ่งใดที่พี่น้องยังติดตามอยู่และไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยพี่น้องเหล่านั้นที่จะกลับมาติดตามพระองค์ช่วยพี่น้องข้าพระองค์ด้วยพระเจ้า ลูกทูลขอพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเรา แล้วขออวยพรทุกคนที่นี่จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำขออวยพรพี่น้องทุกคนที่นี่ที่จะเกิดผลตามฤดูกาลขออวยพรพี่น้องทุกคนที่นี่ที่ใบของเขาจะไม่เหี่ยวแห้งอีกเลย ชีวิตเขาจะเต็มล้นด้วยน้ำแห่งชีวิตจากพระเจ้าและขออวยพรพี่น้องทุกคนที่นี่ให้ทุกสิ่งที่เขาทำจะเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดพระเจ้าขอให้การงานที่เขาทำจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ขออวยพรครอบครัวของเขา ที่จะได้รู้จักพระองค์และความรอดจะไปถึงเขา ขออวยพรชีวิตส่วนตัวของเขาที่จะรักและติดตามพระองค์และยำเกรงพระเจ้า ขออวยพรสุขภาพพี่น้องให้แข็งแรงขออวยพรความรักที่พี่น้องทุกคนจะได้เจอความรักที่ดีพระเจ้าที่จะได้เจอคู่ชีวิตที่ดี พระเจ้าลูกขอการอวยพรอยู่เหนือพี่น้องทุกคนที่นี่ และลูกรู้ว่าพระเจ้ารักเราและอยากจะอวยพรเราพระเจ้า ลูกขอสรรเสริญพระองค์ พี่น้องที่รักและเวลานี้พี่น้องที่ฟังอยู่ที่นี่หรือฟังผ่านออนไลน์ท่านอยากจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอยากพ้นนรกไปสวรรค์อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากได้รับการอภัยบาปจากพระเยซู อยากจะเติบโตอยากจะได้รู้จักพระองค์มากขึ้น อยากมอบชีวิตให้กับพระเยซูดูแลท่านและนำทางท่าน ขอให้ท่านเอามือขวาแตะที่หัวใจของท่าน พระเจ้าเคาะหัวใจท่านอยู่และอยากจะอวยพรท่าน ให้ท่านเอามือขวาแตะที่หัวใจและกล่าวตามข้าพเจ้าด้วยความเชื่อว่า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ ขอมอบจิตวิญญาณ ให้กับพระเยซู ข้าพระองค์เชื่อว่า พระเยซู ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ขออวยพรข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอนำทางข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอยกชูชีวิตข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร ข้าพระองค์ขอเป็นลูกของพระเจ้า อธิษฐานทูลขอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนพี่น้องเรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน ให้ชีวิตเราเป็นเช่นนั้น ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้า สุดหัวใจ ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าให้ลูกได้เห็นว่าเวลานี้ฟ้าสวรรค์เปิดออกและพระสิริและแสงทองของพระเจ้าส่องลงมาเหนือพี่น้องทุกคนที่นี่อยู่ พระเจ้าขอพระสิริของพระเจ้าจะ อยู่เหนือทุกคนและติดตามทุกคนตลอดคืนวันพระเจ้าเรารักพระองค์และเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่และพระเจ้าดีต่อเรา และพระเจ้าไม่ได้ตรัสกับเราเช้านี้เพื่อให้เรารู้อย่างเดียวแต่พระเจ้าอยากบอกเราว่าพระเจ้าอยากให้เราเป็นเช่นนั้นและมีน้ำพระทัยสำหรับเราเช่นนั้นคือพระองค์อยากเห็นเราเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำและพระเจ้าจะทำเช่นนั้นพระเจ้าพระองค์สัญญากับเราถ้าเราเชื่อฟังพระองค์เราจะได้เป็นเช่นนั้นแน่นอนพระเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์เราสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอ